สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะทางช่องตุงตาข่ายแห่งนี้ครับอยู่ผมจานแปนตุงตาข่ายเช่นเคยครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับก่อนไปคุยเรื่องฟุตบอลวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับกับทางเข้าบ้านอาจารย์แปนนะครับอยู่ที่หน้าโปรไฟล์กดเข้าไปดูได้เลยนะครับเพราะอาณาจักรของอาจารย์แปนครับมีอะไรหลายอย่างมากมายให้มาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันนะฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนที่หน้าโปรไฟล์ครับผมไปที่กันโชซีอาครับเป็นทาง เอ เอส โรม่าครับเจอกับมอสซ่านะครับ เอ เอส โรม่าครับในลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ แปด มี สามสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะถึง สี่ นัดเสมอแค่นัดเดียวนะครับส่วนทีมเยือนครับมอสซ่าครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะแค่ สอง นะครับเสมอ แปด แพ้ถึง สิบห้า นะครับ ห้า นัดหลังสุดครับเสมอนัดเดียวนอกนั้นแพ้รวดครับวันนี้ไปเยือนโรม่าครับอาดูสถิติที่เจอกันนะครับมีเสมอโรม่าสองนัดนะครับแต่ก็แพ้โรม่าถึง สาม นัดนะฮะมอสซ่าเป็นทีมใหม่ๆในกันโชแล้วกันนะครับก็เพิ่งเคยจะได้ขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยนะครับดูแล้วไม่รอดครับและจะโดนเยอะด้วยนะครับสำหรับมอสซ่าในค่ำคืนนี้ครับมองทางเจ้าบ้านนะครับโรม่าครับน่าจะยิงเกิน สอง ประตูขึ้นไปในค่ำคืนนี้ครับอ่ะมาดูคู่ต่อมาครับเป็นลาลิก้าสเปนครับเซบีย่าครับกับมายอร์กาครับเซบีย่านะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับ สิบสามนะครับแข่ง ยี่สิบสี่ นัดครับชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า นะครับมี สามสิบเอ็ด คะแนนฮะห้าหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับส่วนทางมายอร์กาครับอยู่อันดับ เจ็ด นะครับแข่ง ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สิบ นะครับห้านัดหลังสุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ถึง สาม นะครับ Head to Head ที่เจอกันเป็นทางเซบีย่าสามนะครับมายอร์ก้าหนึ่งและเสมอกันนัดหนึ่งนะครับฟอร์มการเล่นช่วงนี้นะครับมาทางมายอร์ก้าซะเยอะกว่าเซบีย่าช่วงนี้ช่วงหลังไม่ค่อยดีฮะเดี๋ยวแต่ชื่อจริงๆนะครับสถิติอะไรก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะในช่วงหลังนะครับค่อนข้างแย่ครับสำหรับเซบีย่าครับเจอมายอร์ก้าครับทีมเยือนที่แม้จะกระท่อนกระแท่นในช่วงหลังนะครับแต่ว่าสภาพทีมอะไรดูดีกว่าเยอะครับเอามองไปทางทีมเยือนครับมายอร์ก้าครับน่าจะมีแต้มออกจากเซบีย่าได้ในค่ำคืนนี้ฮะอ่ะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับลีดนะครับทั้งสองทีมมีลุ้นที่จะขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าทั้งคู่นะครับอ่ะมาดูอันดับตารางคะแนนก่อนนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับมี เจ็ดสิบ คะแนนฮะแข่ง สามสิบสาม นัดชนะถึง ยี่สิบสอง นะครับเสมอ หก แพ้ ห้า ห้า นัดหลังสุดแพ้นัดเดียวครับชนะไป สี่ นัดรวดนะฮะทีมเยือนครับลีดยูไนเต็ดครับแข่ง สามสิบสาม ครับชนะถึง ยี่สิบเอ็ด ครับเสมอ เก้า แพ้แค่ สาม ครับมี เจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะถึง สี่ นะครับเสมอแค่นัดเดียวนะครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันครับลีดชนะไปถึง สี่ ครั้งแล้วเชฟยูชนะนัดเดียวนะครับคู่นี้น่าจะเจ้ากันไปแบบว่าจืดๆน่าจะแบ่งกันไปนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับอ่ะวันนี้เป็นทัศนะของ สาม คู่นะในวันจันทร์นะก็เงียบๆหน่อยนะก็ลุ้นเชียร์กันเอานะครับเอานี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ